สวัสดี FC มิตรรักแฟนเพลงของ cha ดำทุกท่าน <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับวันนี้ ก็มานั่งดูเครื่องบินอยู่หน้าบ้านนะครับวันนี้ ตอนนี้เครื่องบินมันไม่ได้มาทางนี้นะครับ มันมาทาง มันขึ้นจากดอนเมืองแล้วก็ผ่านหน้าบ้านผมไป มันไม่ได้ ตอนนี้มันคือลมมันเปลี่ยนทิศอ่ะ มันไม่ได้ลงมาทางนี้แล้ว ตอนนี้มันเป็นฝั่งขาขึ้นแล้ว เขาเปลี่ยนรันเวย์ เขาเปลี่ยนรันเวย์ นี่ก็ ไม่รู้กินอะไรดี นี่ครับ แก้หิว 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 นี่ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับเนี่ย <laughs> อาบลม อาบลม วันนี้หนาวครับ วันนี้หนาว ที่แถวแยกลำลูกกา หนาวครับวันนี้ อย่าบอกใครนะว่าผมทิ้งลงพื้น <laughs> เดี๋ยวโดนด่า นี่ครับ อร่อยไม่อร่อยเราก็ต้องบอกอร่อยไว้ก่อน โอ้ เปิดมือเลย เนี่ย เดี๋ยวปาดก่อน ปาดก่อนเสียดายเนี่ย ปาดก่อน นี่หมดแล้ว เป็นไงครับ หมดแล้ว เอา ช้อนมีเดิน ดันไปใช้มือเฉยเลย <laughs> ดูก่อน เนี่ยให้เยิ้มกันนะครับเนี่ย ดูดิ เห็นไหม เต็มเลยอ่ะ อันนี้น่าจะประมาณ ผมซื้อมา4อันนะ มัน64 บาทอ่ะ แก้หิวได้นะเนี่ย เนี่ย มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ โยเกิร์ต โยเกิร์ต แก้หิวได้ อย่าเคี้ยวนะ กลืนเลยนะ ต้องกลืนนะครับ ห้ามเคี้ยว เพราะมันจะเหนียว ถ้าจะกินให้อร่อยต้องกลืนเลยนะครับ กลืน เนี่ย คำเนี้ย แล้วก็กลืน นะ ไม่เคี้ยวเลยนะ ผมกลืนไปเลย เนี่ย ถ้าอยากให้อร่อยกว่านี้ต้องกินเยอะๆนะครับ กินแบบรัวนะ รัว รัว5เม็ดติด ดูนะฮะ รัว5เม็ดติด 5เม็ดติด เป็นไงฮะ อร่อยไหม รัว5เม็ดติด อันนี้ก็สโลว์ สโลว์นะ สโลว์ เวลาสโลว์เราต้องเตรียมลิ้นด้วยนะ เตรียมลิ้นกวาดนะ ที่มันเปิดข้างๆอ่ะ เนี่ย สโลว์ ดีเห็นไหม เวลาสโลว์เราต้องเตรียมลิ้นกวาดด้วยนะ แบบนี้ครับ มันถึงจะอร่อย เห็นนะไม่มีอะไรติดปากผมเลย เนี่ยดูครับ อร่อยไม่อร่อยก็บอกอร่อยไว้ก่อน <laughs> เวลาไปกินร้านอาหารอะไรอร่อยไม่อร่อยคือบอกอร่อยไว้ก่อน นี่ครับใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวต้องรัวอีกฮะมันจะได้หมดไวนี่ใกล้หมดแล้วนะแต่ผมจะรัวอีก นับนะครับ หมดแล้ว โอ้ยยังไม่หมด นั่งชมเครื่องบินไปด้วยฮะนี่ฮะเครื่องบินขึ้นแล้ว กินไปด้วยนั่งชมไปด้วย หมดแล้ว หมดเลยครับ อร่อยมากหมดแล้ว อิ่มไปอีกมื้อ ขอบคุณ FC นะครับที่มาเข้าชมหรือใคร ไม่อยากชมก็ต้องมาชมนะครับขอบคุณมากครับ